เคยไหม เคยมีคำถาม หรืออยากมีทางเลือกเกี่ยวกับบริการด้านสุขภาพของโรงพยาบาลแบบนี้ไหม อยากไปหาหมอเฉพาะทางตอนกลางคืนจะเป็นไปได้ไหม หากมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาตอนกลางคืนแบบนี้ จะไปหาหมอเฉพาะทางที่ไหน ถ้าลูกไม่สบายกลางดึก จะไปศูนย์กุมารเวชเฉพาะทางที่ไหน ที่เปิด 24 ชั่วโมง จะให้รอถึงเช้าก็คงไม่ไหว อยากหาเวลาไปตรวจสุขภาพ แต่งานก็เข้าทั้งวัน กว่าจะเสร็จก็ดึกทุกวัน ทำไมเราต้องรอให้ป่วยก่อน ถึงค่อยไปรักษา จะมีที่ไหนที่รับฟังและเข้าใจปัญหาของผู้ป่วย เปลี่ยนคำถามเหล่านี้ให้กลายเป็นทางเลือกในการให้บริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของการรักษา และการดูแลสุขภาพอย่างแท้จริง มีสิครับ ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์เฉพาะทางชั้นนำระดับสากล ที่เปลี่ยนคำถามให้เป็นทางเลือก ให้ความมั่นใจทุกเวลาในทุกด้านของการบริการสุขภาพ เพื่อทุกคนมาตั้งแต่ปี 2534 แต่ก่อนจะเข้าเรื่องขอพาทุกคนย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นเมื่อปี 2534 อีกสักนิดครับ โรงพยาบาลเจ้าพระยาก่อตั้งขึ้นในปี 2534 จากการร่วมลงทุนของแพทย์ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ นักธุรกิจ และประชาชนกว่า 1,500 คน ร่วมกันถือหุ้นของโรงพยาบาล โดยมีนโยบายด้านการบริการทางการแพทย์ โดยแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิเฉพาะทางทุกสาขา ที่ผ่านการอบรมทั้งจากสถาบันการแพทย์ในประเทศและต่างประเทศ อ่ะ พอแล้ว กลับมาที่ปัจจุบันต่อดีกว่า ปัจจุบันมีจำนวนเตียงจดทะเบียน 200 เตียง ซึ่งรวมเตียงผู้ป่วยหนักทั่วไป และเตียงผู้ป่วยวิกฤต และยังอยู่ใกล้ใจกลางเมือง ใกล้เซ็นทรัลปิ่นเกล้า การคมนาคมสะดวก โรงพยาบาลเจ้าพระยา นับเป็นโรงพยาบาลแรกที่ตอบโจทย์การรักษาและความต้องการด้านสุขภาพที่รอไม่ได้ โดยเพิ่มทางเลือกในการให้บริการ โดยศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืน ยังไม่พอ และยังมีศูนย์แพทย์เฉพาะทาง 24 ชั่วโมง ที่พร้อมให้บริการในตอนกลางคืน ไม่ต่างจากตอนกลางวัน เพราะดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดอีกส่วนหนึ่งของเรา ศูนย์จักษุ 24 ชั่วโมง โรงพยาบาลเจ้าพระยา พร้อมให้คำแนะนำและดูแลดวงตาของคุณตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยทีมจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่มากด้วยประสบการณ์บริการอย่างอบอุ่น เพราะเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ตัวเล็ก และโรคภัยก็อาจมาไม่รอเวลา ศูนย์กุมารเวช 24 ชั่วโมง จึงเป็นคำตอบของทุกช่วงเวลาที่พร้อมดูแลลูกน้อยของคุณผ่านบริการอย่างครบวงจร โดยมีกุมารแพทย์ทั่วไป และแพทย์เฉพาะทางสำหรับเด็กในทุกสาขา ให้บริการดูแลรักษาและให้คำปรึกษาเด็กตั้งแต่แรกเกิด ถึงอายุ 15 ปีในทุกด้าน คุณจึงมั่นใจได้ไม่ต้องรอถึงเช้า ถ้าคุณงานยุ่งจนไม่มีเวลาแต่อยากมาตรวจสุขภาพ ก็มารับการตรวจได้ในช่วงเวลากลางคืน เพราะโรงพยาบาลเจ้าพระยา เขามีศูนย์ตรวจสุขภาพเที่ยงคืน ที่พร้อมให้บริการตรวจสุขภาพแบบครบวงจร โดยมีโปรแกรมการตรวจที่สามารถเลือกได้ตามความต้องการ และความเหมาะสมของแต่ละบุคคล โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งสามารถเข้ารับบริการได้จนถึงเที่ยงคืน นับเป็นการตรวจหาความเสี่ยงเบื้องต้น ที่อาจมีผลร้ายต่อสุขภาพทำให้สามารถป้องกัน หลีกเลี่ยง หรือรักษาได้ทันท่วงที ถ้ามีพื้นที่2 ไร่ คิดว่าคนทั่วไปจะสร้างอะไร ตึกสูงเหรอ แต่โรงพยาบาลเจ้าพระยาสร้างสวนสุขภาพ เพราะอยากให้ทุกคนและผู้ที่อาศัยในละแวกใกล้เคียง ได้มีพื้นที่สีเขียว เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจ ได้ใช้ออกกำลังกาย ให้สุขภาพของทุกคนแข็งแรง เป็นการป้องกันก่อนรักษา โดยไม่ต้องรอให้เจ็บป่วย แล้วค่อยไปหาหมอ โรงพยาบาลเจ้าพระยายังสร้างความแตกต่าง โดยการริเริ่มจัดหลากหลายกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างสุขภาพ และดีต่อสุขภาพใจทุกคน เช่นงานดนตรีในสวน เจ้าพระยา Music in the Park งานดนตรีประจำปีในบรรยากาศดีๆของช่วงฤดูหนาวที่หลายคนรอคอย ณ สวนสุขภาพโรงพยาบาลเจ้าพระยา เป็นโรงพยาบาลแรกที่จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความสุข สนุกสนานด้วยเสียงเพลงอันไพเราะ จากศิลปินชั้นนำที่หลายๆ คนชื่นชอบ เปิดให้เข้าชมฟรีแถมดีต่อสุขภาพใจ อีกหนึ่งการส่งเสริมการดูแลสุขภาพใจ กับการจัดกิจกรรมศิลปะบำบัด มีนิทรรศการทางศิลปะ ที่ศิลปินมารังสรรค์ผลงานแล้วประมูลภาพ และนี่คือเรื่องราวของโรงพยาบาลเจ้าพระยา ที่พร้อมดูแลคุณทุกเวลา เป็นทางเลือกของการรักษาและการดูแลสุขภาพกาย เติมความสุขให้สุขภาพใจของคุณตลอดไป สุขภาพของคุณมั่นใจได้ไม่ต้องรอถึงเช้า ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา